ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout กันอีกเช่นเคยนะครับ มาทำไมเฮไอบ้านนะนวลน้อง <laughs> อ่ะครั้งนี้เราจะเตรียมปืนลูกซองไปนะครับ ยู เอส เอ เอส สิบสอง อ่ะใครจะเป็นผู้โชคดีที่ไปเล่นกับเรานะครับ
โอ้โห ผมว่าโชคร้ายดีกว่านะครับพี่
อ่ะสำหรับแมปวันนี้ที่เราเล่นก็คือพื้นที่ไร่นะครับอ่ะฉันขอฝากชีวิตไว้กับแกนะเจ้าปืนลูกซอง นี่ถ้าเกิดปืนลูกซองพูดได้นะครับ คงจะบอกว่า
เออมันอยู่ที่ความแม่นของนายอะ
อ่าได้ยินเสียงมาทางข้างหน้านะครับอ๋อเชิบเชิบอ่ะเราซุ่มก่อนซุ่มฟุบแล้วก็เอาไปเลยหนึ่งนัดโอ้โหโป้งเดียวจอดนะครับไปกับพื้นเลยอ่ะของเขาแรงจริงๆเปิดเกมมาทรงกำลังดีๆอยู่นะครับไม่ใช่ทรงอย่างแบดนะครับ <laughs> มาเราหาศัตรูต่อดีกว่าเดี๋ยวเราต้องดูหลอดเสียงข้างบนนะครับเฮ้ยไปต้องดูหลอดเสียงแล้วฉันเห็นแล้วนี่ไงมันอยู่ข้างบนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามนัดนะครับลงไปนอนสะพวกโอ้แต่เราก็บาดเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อแต่ก่อนอื่นเราขอเปลี่ยนกระสุนก่อนละกันโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ให้พักเปลี่ยนกระสุนอะไรเลยเหรอเนี่ยรักษาตัวเองทันไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอเล็งก่อนฟึบขึ้นมาไหมเฮ้ยเธอเฮ้ยมาจริงด้วย headshot ไปซะเขายังชั่วนะครับ <laughs> ไปขอรักษาตัวเองก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งยิงมาอีกล่ะตอนนี้ขอสงบศึกแป๊บหนึ่งนะครับมีแววดีนะครับตอนนี้ kill ไปได้ทั้งหมดกี่ตัวแล้วเนี่ยจำไม่ได้ละเออสามตัวนะครับอ่าเปลี่ยนกระสุนก่อนฟึบพร้อมแล้วมาเลยฟึบขอดูที่สูงก่อนส่องก่อนนะครับมีไหมตรงนี้ชื่อบ้านหลังโน้ตเหรอหรือเราไปทางนี้ดีทุกคนงั้นเดี๋ยวขอซุ่มขอดูแผนที่ก่อนฟึบมาโอเคเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทางออกอันนี้ไม่มีเงื่อนไขในการถอนกำลังโอเคเราสามารถไปได้ทำเครื่องหมายไว้เรียบร้อยแล้วแต่เอาจริงๆนะปืนนี้แรงมากๆเลยนะถ้าโดนระยะประชิดนะครับถ้าผมเจอเนี่ยก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าปืนลูกซองน่าจะรอดยากมากๆเลยมันยิงได้รัวอีกนะครับอันนี้แต่ต้องระยะประชิดนะทุกคนมีข่าวดีจะมาบอกนะครับตอนนี้ทาง
Oh my god.
Arena Breakout นะครับเขามีกิจกรรมนะครับเบรกร้อยเอาล้านนะครับชิงเงินรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะครับ เพื่อนๆที่แข่งเดี่ยวนะครับเขาก็จะมีแจกรางวัลนะครับ
Oh my god.
สองพันห้าร้อย อันดับแรกของแต่ละสัปดาห์เลยนะครับรับคูปองยี่สิบบาทนะครับหรือว่าใครจะแข่งเป็นทีมก็ได้นะครับสองอันดับแรกนะครับของแต่ละสัปดาห์ก็รับสูงสุดไปเลยแสนห้านะครับแสนห้าหมื่นบาทนี่ครับก็จะมีอันดับสูงสุดนะครับก็มาดูได้นะครับผู้เล่นใหม่อันดับทีมสูงสุดนะครับเพื่อนๆก็มาดูในกิจกรรมนี้ได้เลยเพื่อนๆก็แค่เอ่อเข้าไปร่วมตรงนี้นะครับโหลดเกมมานะครับทั้ง Google Play และ App Store นะครับ Arena Breakout แล้วก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับผมอ่าไหนดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไปเออเธอตรงนี้มีไหมเหมือนจะอุ้ยนี่ไงเอ้ยเดี๋ยวจะหนีไปไหนแล้วมาเล่นด้วยกันก่อนสิอ่ะนอนพักผ่อนเลยนะเพื่อน อ่ะคือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองยิงระยะไกลให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเจ้าปืนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเจ้า ยู เอช เอ เอส หนึ่งสอง นะครับเดี๋ยวย่องเข้าไปไม่ให้มันรู้ตัวก่อนนะครับโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันจะรู้ตัวแล้ว <laughs> เฮ้ยจึ๊บอ่ะนี่ครับระยะประมาณนี้นะครับปึ๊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 บเนี่ยครับมันแบบว่าระยะไกลมันจะไม่ค่อยแบบ ตายนะหรือว่าเรายิงไม่โดนก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนะครับชิดๆเข้ามาอีกหน่อยโอ้ยยังดีนะครับที่เรารอดอยู่นะครับนึกว่าจะไม่รอดแล้วโอ้อ่ะตอนนี้ขอดูแผนที่ก่อนเพื่อนอยู่ที่คอกม้านะครับเอออยู่ห่างจากเรามากงั้นเรารีบถอนกำลังก่อนเลยดีกว่าแต่จะบอกว่าปืนกระบอกนี้นะครับมันมากๆเลยนะครับเวลาเราเล่นนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองอีกแมปหนึ่งดีกว่าเป็นแมปท่าเรือนะครับมันน่าจะเดือดกว่านี้นะครับมาออกแล้ววิว มาสรุปผลคะแนนกันดีกว่านะครับอันนี้ก็รอดมาได้นะครับกำจัดศัตรูไปได้ห้าตัวมาไปลองอีกแมปดีกว่า เอาล่ะทุกคนก่อกลุ่มไว้นะเดี๋ยวฉันจะคุ้มกันให้เองเพราะว่าปืนของฉันเนี่ยเมฟสุดๆเอานำแล้วเหรอ <laughs> อ่ะไปก็ได้นะครับตามเพื่อนก่อน อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันนำเองดีกว่าไม่กลัวแล้วเพราะว่ามีปืนนี้อยู่เอาไปไหนกันหมดอ่ะ <laughs> รอด้วยสิ <laughs> โอ้โห นี่ครับสรุปว่าใครกลัวใครกันแน่นะครับ เพื่อนๆบอกว่า
เอออยู่ทีมนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์ฝีมือว่าเจ้า shotgun อันเนี้ยมันโหดแค่ไหนนะครับ แบบระยะประชิดเฮ้ยเฮ้ยในพุ่มไม้เจอ ปึ๊บเรียบร้อยเป็นไงล่ะ โอ้โหโชว์ให้เพื่อนๆไป ดูสักหนึ่งแมตช์นะครับแต่เพื่อนๆไม่เห็นเลย <laughs> อย่านะเราเป็นร่างทองแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงมาจากระยะไกลเดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนปืนระยะไกลอันนี้เสียเปรียบปืนของเรา <laughs> ขอหลบก่อน ตอนนี้เหมือนว่าเราแยกกับเพื่อนนะอ่ะมาลุยเดี่ยวซะงั้นนะครับขอหลบมาทางนี้ก่อนเฮ้ยมีเสียงอยู่ข้างหน้าเออจึ๊บอ่ะเราเดินไปก่อนนะครับ ระยะไกลเราไม่สู้เราสู้ระยะประชิดเท่านั้น หรือว่าซุ่มอยู่ในตึกอ่ะเราเข้าไปบู๊เลยดีมะมาประตูเปิดอยู่แสดงว่า จะต้องมีคนเข้าไปแล้วเหรออุ้ยนี่ไงโอ้โห <laughs> ซุ่มอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ออกมาสิมาดวลกันหน่อยปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน <laughs> เอ้ยเราจะฝืนต่อไปดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมว่านะเราควรจะฉีดยาก่อนดีกว่านะก่อนที่จะไปบู๊ต่อนะครับ <laughs> นี่ครับฉีดยาปึ๊บหายเรียบร้อยมาเรามาบู๊กันต่อดีกว่า ยังอยู่นะครับข้างใน เอาอยู่เปล่าวะ เอ้า หายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวตอนแรกยังอยู่ข้างบนอยู่เลย หรือว่าลงไปข้างล่างแล้ว มาไหนดูซิ ฟืบอ่ะออกมาสิ เหมือนศัตรูจะหายไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหแต่ว่าเลือดเลือดเรา <laughs> เลือดไหล อ่า กินยาแป๊บ แต่ว่าเราไม่มีไอ้นี่นี่นา ผ้าพันแผล ไม่ได้เอาผ้าพันแผลมา เอ้ย <laughs> โอ้ ตอน set up นะครับลืมเอาผ้าพันแผลมานะครับ เราต้องทำไงเนี่ยไปหาเพื่อนดีไหม เพื่อนมีใครมีผ้าพันแผลบ้าง <laughs> แย่แล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนนะขอกลับไปหาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ตรงโน้นแน่คือเราเปลี่ยนภารกิจใหม่แล้วนะครับจากการที่จะไปยิงศัตรูนะครับเรามาหาผ้าพันแผลกันก่อนดีกว่า <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะครับหรือว่าเราอาจจะตายก่อนอ่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปในนี้ดูนะครับเผื่อจะมีผ้าพันแผลหลงเหลืออยู่เฮ้ยข้างบน ฟึบฟึบมา เราจะไปดูข้างบนกันอุ้ยกำลังส่องอยู่เหรอนี่เอาไปเลยโอ้โหเกาะ <laughs> เกาะหนามาก อะไรเนี่ย เออนาย มีผ้าพันแผลไว้ ขอดูซิ ชึบ เดี๋ยวเราเอาปืนไปก่อนนะครับ แล้วก็กดค้นหา ลุ้นกันว่ามีไหมไม่มีเลย ในกระเป๋าอ่ะ ในกระเป๋าก็ไม่มี เอา เอา โอ้โหมาอย่างไว ขอรักษาแป๊บหนึ่งฟืบแล้วก็ฉีดยาก่อนนะครับอ่ะกำบังให้หน่อยเพื่อน โอ้ยไม่ไหวแล้วตอนนี้ หาผ้าพันแผลไม่เจอเลย ข้างบนเนี่ยโอ้โหมาอะไรกันเยอะ <laughs> ตอนนี้ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วฉันจะหาผ้าพันแผลอย่างเดียวเออข้างหน้า ไม่มีศัตรูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายดู ฟบฟบเตรียม มา มีศัตรูนอนอยู่ มีคนฟาร์มไปแล้วเหรอตรงเนี้ย ไหนดูสิ ฮึดชึบ มีมะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแอบเนียนนอนอยู่เหรอนอนอยู่นอนอยู่นี่เอาไปเลยดาวลงแล้วนะครับ อ่ะเลี้ยงไว้สักหน่อยนะครับขอเปลี่ยนกระสุนแป๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิง เอาเพื่อนเดี๋ยว นั่นมันของฉัน <laughs> โอ้ไม่ได้คิวเลย ไม่เป็นไรขอดูก่อน เออ มีอะไรบ้างนะครับกดค้นหานะครับ โอ้โห อุตส่าห์ทำให้มันแบบนอนลงไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนยาสิเหมือนเพื่อนจะปล้นไปแล้วนะครับนอกจากจะคิวของเราไปแล้วนะครับเออยังปล้นทรัพย์สินของเราด้วย ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับเราเล่นกันเป็นทีมนะครับขออย่างเดียวอย่าปล้นผ้าพันแผลของเราก็พอ อ่ะเดี๋ยวเราเติมกระสุนก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกระสุนไม่พอ นี่ยังมีอยู่โอเคเติมกระสุนก่อนฟึบยังยังยังไม่เจอผ้าพันแผลแต่ว่า ได้ยินเสียงยิงกันอยู่ข้างนอก ไปแล้วเราต้องเป็นฮีโร่มาช่วยเพื่อนเอา เออ ยังไม่ทันช่วย เพื่อนบอกไม่ต้องช่วยแล้ว ขอดูหน่อยสิ มีผ้าพันแผลไว้ คือตอนนี้ไม่ได้ต้องการเงินแล้วนะครับ ต้องการผ้าพันแผลก่อน <laughs> สักพักคนดูบอกว่า
พี่เปลี่ยนชื่อคลิปเถอะจากการรีวิว shotgun ไปเอ่อรีวิวผ้าพันแผล
มาเราไปกันต่อดีกว่านะครับ เออเอาแล้วเอาแล้ว ข้างล่างข้างล่าง เสียงข้างล่าง ข้างล่างมีเพื่อนอยู่ เอาเพื่อนยิงไปแล้วนะครับ เพื่อนจัดการไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวบแวบเอ้ยเอาเลยนี่เป็นไงล่ะ ว่าอุ้ยใบตัว โอ้โหระยะประชิดก็เสร็จแล้วสิ เออคือที่รีบยิงก็ไม่ได้อะไรนะครับหาผ้าพันแผลอยู่ <laughs> ดูซิว่าในตัวมีไหมผ้าพันแผล ขอหน่อยนะ ขอร้อง ฮึบ ทำการค้นหานะครับเรามาลุ้นกัน เจอแล้วผ้าพันแผล โอ้โห ในที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหนผ้าพันแผลอยู่ที่นั่น <laughs> อ่ะว่าแล้วก็ใช้เลยดีกว่านะครับโอ้กว่าจะหาเจอ มาแจ็คพอตที่บ้านหลังนี้นี่เองนะครับฟึบ มา เออแต่ว่าเดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย อีกโอ้โหดูดูท่า <laughs> ท่านอน โอ้ แย่งรูทกันหมดเลยนะครับมีอีกไหมตรงนี้แต่ประเด็นก็คือมีผ้าพันแผลแต่ไม่มียา <laughs> ไม่มียาก็ไม่เป็นไรมียาใจก็พออันนั้นก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยมาแล้วฟึบเดี๋ยวโอ้โหเพื่อนยิงไป headshot เลยมา ได้เวลาบูแล้ว ตลบมาด้านหลังดีนะเป็นยังไงให้เพื่อนเป็นเหยื่อล่อให้แล้วเราก็มาตลบด้านหลังนะครับ อ่ะขอเช็คหน่อยฟึบ เช็คของหน่อยเพื่อน ดูซิว่ามีอะไรให้ loot บ้าง อันนี้โอ้โหพอบอกผ้าพันแผลมารัวๆเลยนะครับมาขอกินยาหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าได้เวลาบู๊ต่อดีกว่าโอ้โอ้เดี๋ยวโทษที <laughs> ปืนมันลั่นนะครับเพราะมือพี่มันลั่นไปเองเดี๋ยวเราจะบุกศัตรูนะครับไปแบบเงียบๆนะครับไม่ให้ศัตรูรู้ตัวนะครับ อ่ะโอ้โหน่าจะรู้ตัวละระเบิดขนาดนั้นเพื่อนเรา <laughs> บู๊เลยดีกว่าปะ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราต้องแบบต่อหน้าต่อตาฟันต่อฟันอุ้ยนี่อึดอึดอึดมานะเรามาถอนกำลังกันดีกว่านะครับตอนนี้เจอผ้าพันแผลดันไม่มียาซะอีกนะครับ <laughs> ชีวิตต่อตอร์ปิโดอนาถมาก <laughs> อ่านี่ครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่คิวฟึบถอนกำลัง สมบูรณ์แบบลุ้นนะครับจำไม่ได้ว่าห้าหรือหก มันน่าจะห้าอ๋อหกนะครับคิวไปได้หกตัวใครที่อยากเล่นแบบเราเนี่ยสามารถโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะชื่อเกมว่า Arena Breakout นะครับแล้วมาเล่นด้วยกันนะครับบ๊ายบาย